นะครับถือว่าเป็นต้นเหตุอันดับต้นๆที่สร้างมลภาวะทางสิ่งแวดล้อม ซึ่งที่ผ่านมานะครับสังคมไทยไม่ค่อยให้ความสำคัญ จนเป็นปัญหาที่ถูกซุกไว้ใต้พรม แต่ทันทีที่เกิดเหตุไฟไหม้บ่อขยะที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับทำให้หลายฝ่ายหันกลับมาให้ความสำคัญ กระทั่งพบข้อมูลที่น่าตกใจนะครับว่าบ่อกำจัดขยะทั่วประเทศที่มีเกือบ 2,500 แห่ง มีการกำจัดขยะอย่างถูกวิธีไม่ถึง 1 ใน 5 ของปริมาณขยะที่คนไทยผลิตได้ในแต่ละปีเกือบ 30 ล้านตัน ชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
เหตุการณ์ไฟไหม้บ่อทิ้งขยะเนื้อที่กว่า100 ไร่ในตำบลแพรกษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ถือเป็นบทเรียนที่ทำให้สังคมไทยต้องหันกลับมาให้ความสำคัญกับปัญหามลพิษ จากการสำรวจของกรมควบคุมมลพิษพบว่าขยะเป็นต้นเหตุที่สร้างมลภาวะและจะต้องเร่งแก้ไขเป็นอันดับแรก ซึ่งตลอดทั้งปี 2556 ที่ผ่านมาประเทศไทยมีปริมาณขยะสูงถึง 26.77 ล้านตัน เพิ่มขึ้นจากปี 2555 กว่า 2 ล้านตัน โดยสูงเทียบเท่าตึกใบหยก 2 ที่มีระดับความสูง 300 เมตรจำนวน 103 ตึกเรียงต่อกัน แบ่งเป็นขยะที่ได้รับการกำจัดอย่างถูกวิธีเพียง 7.27 ล้านตัน กำจัดไม่ถูกวิธี 6.9 ล้านตัน และตกค้างในพื้นที่ 7.6 ล้านตัน ที่เหลือนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่เพียง 5.1 ล้านตัน
139ถึง140 ตึก ถ้าดูว่าตึกใบหยกนี่สูงขนาดไหนเนี่ยตามข้อมูลเนี่ยสูงประมาณ300 เมตร และทั้งหมด 140 ตึกมาเรียงกันเนี่ยท่านคิดดูว่ามันจะมากขนาดไหน และในจำท่านเทียบดู ท่านนึกภาพว่าเห็นตึกใบหยก103 ตึกเรียงกัน
ข้อมูลที่น่าตกใจไปกว่านั้น คือทั่วประเทศมีสถานที่กำจัดขยะทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่จำนวน 2,490 แห่ง ในจำนวนนี้มีการกำจัดขยะอย่างถูกวิธีเพียงแค่ 466 แห่ง หรือคิดเป็นร้อยละ 19 ส่วนที่เหลืออีกกว่า 2,024 แห่ง หรือร้อยละ 81 มีการกำจัดขยะที่ไม่ถูกต้องตามขั้นตอน เปรียบเป็นระเบิดเวลาที่รอวันระเบิด เช่นเดียวกับบ่อขยะที่จังหวัดสมุทรปราการ และจากการจัดอันดับจังหวัดที่มีปัญหาในการจัดการขยะ และมีปริมาณขยะสะสมตกค้างมากที่สุด 10 อันดับแรก คือจังหวัดสงขลาที่มีขยะสะสม 2.5 ล้านตัน รองลงมาคือจังหวัดสมุทรปราการ 2.1 ล้านตัน จังหวัดกาญจนบุรี 1.6 ล้านตัน จังหวัดนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ราชบุรี เพชรบุรี แพร่ ปราจีนบุรี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในแต่ละวันพบว่าคนไทยผลิตขยะเฉลี่ยคนละ 1.15 กิโลกรัมต่อวัน สูงกว่าปี 2551 ที่มีค่าเฉลี่ยคนละ 1.03 กิโลกรัมต่อวัน ซึ่งเป็นปริมาณที่มากกว่าคนญี่ปุ่น ที่ผลิตขยะคนละ 1 กิโลกรัมต่อวัน วิกฤตขยะที่เป็นต้นเหตุอันดับต้นๆในการสร้างมลพิษทำให้กรมควบคุมมลพิษ พยายามที่จะผลักดันให้การแก้เป็นวาระแห่งชาติ เพื่อวางมาตรการแก้ไขปัญหาร่วมกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์เสริมสร้างสังคมรีไซเคิล ทีมข่าวภูมิภาค NBT News Focus